ครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดอย่างเก่านะครับ มาหาเห็ดอย่างเก่า แต่ว่านี่ไลฟ์สด ไลฟ์สดเป็นว่าวันนี้ผู้คนนะครับ ที่ได้เห็นไลฟ์สดก็พากันมาเก็บเห็ด ต่างคนก็ต่างมาเก็บเพื่อจะไปกินไปบริโภคนะครับ วันนี้มาเก็บเห็ด หลังจากเก็บไปได้ประมาณสัก 30 นาที ครับ ยังมีอยู่เห็ดนะครับ แป๋งเชือกครับ แป๋งเชือกต่อ นี่แป๋งเชือกต่อ หน้านี่ก็มีนะครับ เยอะแยะเนี่ย แบบนี้แป๋งเชือก ถ้าบ่งามบ่เอานะครับ ทิ้ง เอาที่นุ่มๆ ทีนี้แป๋งเชือก ครับ แม่นหมดเลยเห็ด
งาม
โอ้ ไปแป๋งเชือกต่อ นี่เห็ดด่านนี่ เนี่ย เห็ดด่านหรือเห็ดตะไคร้
นี่เห็ดแดง
เห็ดแดง เห็ดด่าน เห็ดด่านหรือเห็ดตะไคร้ โอ้ มาหลาย
มาลูกเหมือนกัน เก็บลำไย
เต็มแล้วครับ ซ่านี่จะเต็มละ ซ่าจะเต็มแล้ว วันนี้ก็เลยมาเก็บเห็ดอีกวันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะได้เวลานะครับ มาแต่เจ๊าแล้ว มาประมาณสัก 6 โมง 6 โมงปลาย หรือว่า 6 โมงเนี่ยครับ ออกมา เดินทางออกมาจากบ้าน ครับ ตอนนี้ก็จะได้ลงแล้วครับ ลงกลับบ้าน เพื่อจะไปเก็บลำไยต่อนะครับ ก็
เป็นหมู่ใหญ่เลยนะ
เออ อ้าว เดินลง เดินลง เดินไปหารถนะครับ ตอนนี้ เดินทางไปหารถแล้ว ตัวนี้เห็ดแดงว่ะ เห็ดแดง ขออนุญาตเก็บเด้อ เห็ดแดง เดี๋ยวคว่ำเลยเว้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่มาหาเห็ดก็ขอยุติคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ